วันนี้ วันที่หยังก่อ มื้อนี้
วันนี้วันที่ 19
วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมงคลอย่างยิ่ง วันที่ 19 เดือนกันยายน เราท่านทั้งหลาย ได้มาสมาคมกัน ได้มาพบเห็นกัน เราพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร ได้มาเข้าพรรษา จำพรรษาอยู่ที่ประเทศภูฏาน ที่ภูเขา ยอดภูเขาจุมูฮารี เป็นภูเขาน้ำแข็งสูงที่สุดในประเทศภูฏาน ลำดับที่ 18 ในโลกนี้ ต่ำกว่าภูเขาหิมาลัยนิดหนึ่ง ต่ำกว่าภูเขาเอเวอเรสต์อยู่ที่ประเทศเนปาล อันนั้นเป็นหลังคาโลกลำดับที่ 1 อาตมาภาพได้มาจากจำพรรษา ได้มาแผ่เมตตาชาวภูฏาน ลูกศิษย์ลูกหาภูฏาน ที่นี่ไม่ได้มานานแล้ว ประมาณ 5-6 ปี ปีนี้ได้มาเข้าพรรษาที่นี่ดีใจมาก ได้โปรดเมตตาลูกศิษย์ลูกหา ที่ได้ส่งของมาถวาย แล้วก็ขอน้อมจิตน้อมเกล้าถวายพระพรชัยแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประเทศภูฏาน องค์กษัตริย์จิกมี่ วังชุก และพระราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆ พระองค์ ที่ดูแลรักษาบำเพ็ญบุญ ให้ทานรักษาศีล เมตตาภาวนา สร้างบุญกับเราพระครูบาบุญชุ่มมาโดยตลอด เป็นระยะเวลายาว 20-30 ปี ฉะนั้นขอให้ธรรมะแผ่เมตตาให้ท่านทั้งหลาย ทุกผู้ทุกคน ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ ขอแผ่เมตตาจิตถึงแก่ท่านทั้งหลาย ทุกผู้ทุกคน ไม่ว่าหญิง ไม่ว่าชาย ไม่ว่าชาวภูฏาน ไม่ว่าชาวไทย ชาวพม่า ชาวเมียนมา ชาวไทยใหญ่ ทุกภาษา ขอให้มีความสุขความเจริญ ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยาก เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะมีตาดีหูดี จะมีลักษณะครบถ้วนก็ยาก จะได้มาพบพ่อดีแม่ดี จะได้มาพบพระพุทธศาสนาก็ยาก ฉะนั้นเราได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว อย่าประมาทในชีวิต เพราะชีวิตไม่แน่นอน ความตายมีแน่นอนแก่เรา เราจะต้องตายในวันหนึ่ง จะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งบ้าน ทิ้งช่อง ทิ้งข้าวของสมบัติทั้งหลาย เราจะต้องละทิ้งไว้ในโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของสมมติทั้งนั้น เราเกิดมาก็ไม่มีอะไรเกิดมาติดตัวเรามา เราตายไปก็ไม่มีอะไรติดมือเราไป เราเกิดมาก็มือเปล่า ตายไปก็มือเปล่า ไม่มีอะไร มีแต่บุญกุศล มีแต่บุญและบาปที่เราได้สร้างไว้เท่านั้นที่จะติดตามเราไป ฉะนั้นพยายามให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์ ทำจิตใจให้ใสสะอาด <coughs> ปราศจากมลทิน สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น ยารักษาความโลภ หมั่นให้ทาน ยารักษาความโกรธหมั่นรักษาศีล มีจิตเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ยารักษาความหลงหมั่นเจริญ สมถะ วิปัสสนา พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีความศรัทธา พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีความเพียร พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีสติ พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีสมาธิ พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีปัญญา อันว่าความทุกข์สุขอยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจยึดถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าใจไม่ยึดถือก็เป็นสุขไม่ต้องทุกข์ใจ อะไรอะไรสำคัญอยู่ที่ใจของเรานี่เอ่ย โลกนี่เนาะ วันนี้ วันที่ห่างของมันเนี่ยนะ
มื้อนี้วันที่ 19 ครับ
วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมงคลอย่างยิ่ง วันที่ 19 เดือนกันยายน เราท่านทั้งหลาย ได้มาสมาคมกันได้มาพบเห็นกัน เราพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ได้มาเข้าพรรษาจำพรรษาอยู่ที่ประเทศภูฏาน ที่ภูเขายอดภูเขาจุมูฮารี เป็นภูเขาน้ำแข็ง สูงที่สุด ในประเทศภูฏาน ลำดับที่ 18 ในโลกนี้ ต่ำกว่าภูเขาหิมาลัยนิดหนึ่ง ต่ำกว่าภูเขา เอเวอเรสต์อยู่ที่ประเทศเนปาลอันนั้นเป็น หลังคาโลกลำดับที่หนึ่ง อาตมาภาพได้มาจากจำพรรษาได้มาแผ่เมตตา ชาวภูฏาน ลูกศิษย์ลูกหาภูฏานที่นี่ไม่ได้มานานแล้ว ประมาณ 5-6 ปี ปีนี้ได้มาเข้าพรรษาที่นี่ดีใจมาก ได้โปรดเมตตา ลูกศิษย์ลูกหา ที่ได้ส่งของมาถวาย แล้วก็ขอน้อมจิตน้อมเกล้าถวายพระพรชัย แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประเทศภูฏาน องค์กษัตริย์ จิกมี่ วังชุก และพระราชินี และ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆ พระองค์ ที่ดูแลรักษาบำเพ็ญบุญ ให้ทานรักษาศีลเมตตาภาวนา สร้างบุญกับเราพระครูบาบุญชุ่ม มาโดยตลอด เป็นระยะเวลายาว 20-30 ปี ฉะนั้น ขอให้ธรรมะแผ่เมตตาให้ท่านทั้งหลาย ทุกผู้ทุกคน ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ ขอแผ่เมตตาจิตถึงแก่ท่านทั้งหลาย ทุกผู้ทุกคน ไม่ว่าหญิง ไม่ว่าชาย ไม่ว่าชาวภูฏาน ไม่ว่าชาวไทย ชาวพม่า ชาวเมียนมา ชาวไทยใหญ่ ทุกภาษา ขอให้มีความสุขความเจริญ ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยาก เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะมีตาดีหูดี จะมี ลักษณะครบถ้วนก็ยาก จะได้มาพบพ่อดีแม่ดี จะได้มาพบพระพุทธศาสนาก็ยาก ฉะนั้นเราได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว อย่าประมาทในชีวิต เพราะชีวิตไม่แน่นอน ความตายมีแน่นอนแก่เรา เราจะต้องตายในวันหนึ่ง จะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องทิ้งลูก ทิ้งเมีย ทิ้งบ้าน ทิ้งช่อง ทิ้งข้าวของสมบัติทั้งหลาย เราจะต้องละทิ้งไว้ในโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของสมมุติทั้งนั้น เราเกิดมาก็ไม่มีอะไรเกิดมาติดตัวเรามา เราตายไปก็ไม่มีอะไรติดมือเราไป เราเกิดมาก็มือเปล่า ตายไปก็มือเปล่า ไม่มีอะไร มีแต่บุญกุศล มีแต่บุญและบาปที่เราได้สร้างไว้เท่านั้นที่จะติดตามเราไป ฉะนั้นพยายามให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์ ทำจิตใจให้ใสสะอาด <coughs> ปราศจากมลทิน สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น ยารักษาความโลภ หมั่นให้ทาน ยารักษาความโกรธ หมั่นรักษาศีล มีจิตเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ยารักษาความหลง หมั่นเจริญสมถะ วิปัสสนา พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีความศรัทธา พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีความเพียร พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีสติ พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีสมาธิ พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีปัญญา อันว่าความทุกข์สุขอยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจยึดถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าใจไม่ยึดถือก็เป็นสุขไม่ต้องทุกข์ใจ อะไรอะไรสำคัญอยู่ที่ใจของเรานี่เอ่ย โลภ